สวัสดีครับ ผม Wut Moto Touring นะครับ วันนี้เราจะมา unbox นะครับ เจ้า Hero X23 นะครับ ดูซิว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราจะพบกล่องนะครับ คู่หนึ่งนะของเจ้า Hero X23 นะครับ มีโฟมกันกระแทกให้ด้วย นะ เปิดมาแล้วครับสำหรับเจ้า Hero X23 นะครับจะอยู่ในถุง อย่างดีนะครับ ครับในกล่องนี้นะครับก็จะมีแหลกข้างนะครับพร้อมชุดติดตั้ง แล้วก็กล่องข้างนะครับ1คู่ นะเมื่อแกะออกมาแล้วครับสำหรับกุญแจ นะครับจะแถมไปด้วยนี่มีถุงเล็กๆนะครับกุญแจแถมให้2ดอกนะครับ ตัวกล่องครับจะมีระบบไฟนะระบบไฟ LED นะครับเราจะมีสายไฟต่อแยกไปให้ด้วยนะครับ การใช้งาน นะครับ เราสามารถนะครับมีล็อกอยู่3อันนะครับดูก่อน นะครับมีตัว O ตัว R นะครับแล้วก็ตัว C นะครับเสียบกุญแจหมุนไปทางตัว O นะครับสำหรับเปิดกล่อง นะครับ ส่วนหันไปตัว R นะครับจะเป็นการถอดกล่องนะครับก็คือเสียบแล้วกดลงไปนะครับจะสามารถเปิดกล่องได้ แล้วก็ถอดออกมาได้ นะครับ แล้วตัว C ก็คือล็อกนะครับดูตัวกล่องนะครับเป็นทรงทัวริงนะแข็งแรง แน่นอน วัสดุเป็นพลาสติก นะครับ ต่อไปนะครับส่วนเรื่องแหลกข้างนะครับเราก็จะแถมมาให้ด้วย นะครับในชุดของมัน นะครับแหลกข้าง นะครับในส่วนกล่องของแรกข้างนะครับก็จะมีชุดติดตั้งนะครับเป็นขานะครับ Universal นะครับสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่น นะครับที่มีจุดยึดนะครับมีตัว L นะเป็นตัว L สำหรับมาออกจากด้านข้างจากรถนะครับแล้วก็ตัวตรงนะครับเอาไว้ค้ำ นะ แรกข้าง สองอัน นะครับซ้ายและขวา นะ แล้วก็มีนี่ยางกันกระแทกให้ด้วยนะครับกล่องไม่ให้กระแทกกับตัวแหลกนะครับ และอีกอันนึงก็คือนี่น็อตนะครับให้น็อตไปครบชุดเลย นะครับสำหรับ การติดตั้งนะครับมีหกเหลี่ยมให้ด้วยนะครับแล้วก็ประแจ นะสำหรับอยู่ในชุดนี้นะครับ และของแถมจากทางร้านนะครับ จะมีสายไฟนะครับสำหรับต่อนะ ไฟรถนะครับ แนะนำให้ต่อเป็นไฟเบรกนะครับ ไฟจะได้ติดตลอดนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับหัวนะสามารถต่อแล้วถอดได้นะครับ สามารถถอดกล่องออกไปข้างนอกได้นะครับ ไม่ใช่ติดอยู่ตลอดเวลา และต่อไปนะครับก็คือ เสื้อ นะครับจากทางร้านนะ1ตัวนะครับ บอกไซส์เสื้อมาด้วยนะครับ เวลาสั่งแล้วก็แมสนะครับ1ชิ้นนะหมดนี่นะครับในราคา 6,100 บาทนะครับ 6,100 บาทนี่ส่งฟรีด้วยนะครับ รวมส่งแล้ว นะครับ ส่วน วันนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ